ก็เก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานไว้ทั้งหมด จริงๆแล้วเนี่ยนะครับบริษัทอันนี้ถือว่าเป็นการทุจริต นะครับซึ่งบริษัทนะครับจะต้องเอาหลักฐานเหล่านี้ไป ดำเนินคดีนะเรามีฝ่ายกฎหมาย ที่จะต้องไปดำเนินคดีเลยเพราะถือนี่คือการขโมยยักยอกทรัพย์ นะครับนะซึ่ง downline ไม่รู้ แต่อย่างว่าแหละครับธุรกิจเรานะครับมันอยู่ด้วยสายสัมพันธ์ นะครับก็ บางครั้ง downline เองก็ ไม่อยากที่จะให้ อะไรฮะ ให้เรื่องราวมัน บานปลายใหญ่โต นะครับหรือต้องถึงกับต้องเอาผิด นะครับมาทางกฎหมายก็ไปเจรจากัน ก็ให้คืนเงินมาซะ เอาไปเท่าไหร่ก็ให้คืนให้หมด นะครับคืนให้หมดซะนะครับแล้วเราก็ให้ผู้นำนะครับนะฮะ ที่ดูแลอยู่นะครับก็ตั้งแต่โค้ชจัมโบ้ลงไปนะครับก็ คุยกับสมาชิกท่าน นะครับนะฮะ ซึ่งบริษัทเองนะครับ ถ้าคุยแล้วนะครับ ว่าอย่างไรข้อสรุปอะไรก็แจ้งมาที่บริษัท นะครับจะให้บริษัทดำเนินคดี นะครับบริษัทก็จะดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อ ให้รู้ว่าไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนั่นเองนะครับนะฮะแต่ถ้า จะให้โอกาส ก็แล้วแต่ ทีมงานนะครับผู้นำหรือผู้เสียหาย ถ้าจะให้โอกาสเขาแก้ตัวให้โอกาสเขาได้ เพราะฉะนั้นให้ปรับตัวปรับปรุงอันนี้ก็แจ้งนะครับบริษัทก็จะดำเนิน นะแต่ถ้า บอกว่าจะให้ดำเนินคดีเลยนะครับหรืออะไรก็บริษัทก็ต้องดำเนินการตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในนี่คือสิ่งที่ ผมบอกได้เลยครับว่า ไม่มีใครที่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรทำขโมยหรือทุจริตได้ในระบบเรานะ รู้หมดนะครับนะฮะระบบเราสามารถตรวจสอบได้หมดนะครับนะเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย นะเหมือนธนาคารนะใช่ไหมเขาก็จะมีเขาก็จะรู้หมดนะครับ เส้นทาง นะครับการเงินทั้งหลายต่างๆเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญมากเลยและบริษัทที่จะทำอย่างนี้ได้นะบริษัทต้องมีจรรยาบรรณเช่นเดียวกันนะครับนะจรรยาบรรณบริษัทเองจะต้องมี จุดยืน สร้างความเชื่อถือให้กับสมาชิกได้เพราะฉะนั้นถ้าบริษัทเองนะฮะโกงซะเองเนี่ยก็จบแล้ว เนื้อนะฮะมันจะหาความ มั่นคงได้ที่ไหนไม่มีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับธุรกิจเราเนี่ยเรื่องของ trust เรื่องของ trust ความเชื่อใจ นะความน่าเชื่อถือ นี่คือหัวใจสำคัญมากๆเลยสำหรับธุรกิจของเรา นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่าน นะครับ
นะครับ
ที่สมัครเข้ามาแล้วโดยพวกคนใหม่ๆแน่นอนครับเริ่มต้น ผู้แนะนำหรือ upline เป็นคนคีย์ให้คุณเขาก็จะรู้ว่ารหัสผ่านคือ ทันทีที่คุณได้รหัสสมาชิก คุณต้องเข้าไปแล้วคุณต้องเข้าไปแก้ เปลี่ยนรหัสผ่านนะเหมือนคุณไปเปิดธนาคารเปิด ATM อ่ะเปิดบัญชีธนาคารแล้วทำบัตร ATM อ่ะคุณทำบัตร ATM เนี่ยคนที่รู้รหัสผ่านคุณก็คือเจ้าหน้าที่แบงค์ นะครับที่เขา เปิดบัญชีให้คุณนะ จริงไหมที่เขาทำบัตร ATM ให้คุณเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเมื่อคุณทำเสร็จแล้วให้ไปที่ตู้ ATM แล้วกด เปลี่ยน password ซะ นะครับแล้ว password คุณคนเดียวเท่านั้น ที่จะรับรู้ แล้วอย่าเอาไปบอกใคร นะครับเก็บเป็นความลับไว้จดเอาไว้นะครับจดเอาไว้นะฮะอย่าจำไว้ในหัวนะเดี๋ยวจะลืมนะครับจดเอาไว้แต่ต่อให้ลืมนะครับนะคุณก็สามารถที่จะ ตรวจสอบ password ได้โดยเข้าไปตรงลืมรหัสผ่านพอเข้าไปลงกดที่คำว่าลืมรหัสผ่านเนี่ยระบบ IDS มันจะส่ง รหัสผ่านไปให้คุณนะ ทางอีเมล ที่ลงทะเบียนเพราะฉะนั้นสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตอนลงทะเบียนเนี่ย อีเมลเนี่ยขอให้เป็นอีเมลของคุณ แต่บางคนไปไงไปเอาอีเมลของ upline ด้วย คุณเปลี่ยนรหัสผ่านเมื่อไหร่ upline คุณก็สามารถรู้รหัสผ่านคุณได้เพราะเขาแค่เข้าไปกดลืมรหัสผ่านรหัสผ่านก็จะส่งไปที่อีเมลของเขาทันที เพราะฉะนั้นนี่คือ2จุดนะที่คุณจะต้องเป็นความลับและเป็นของคุณเองก็คือรหัสผ่านกับอีเมลที่อยู่ในระบบ นะและอีเมลทุกคนมีอยู่แล้วนะครับผมบอกว่ามือถือทุกคน นะครับนะมือถือทุกคนจะมีอีเมลประจำเครื่องนะ เพราะตอนที่คุณซื้อมือถือเนี่ยนะครับเมื่อคุณจะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ การเริ่มต้นในการโหลดแอปต่างๆนะมันจะต้องเริ่มต้นจากการที่ต้องตั้งค่าอีเมลของเครื่องก่อน นะส่วนใหญ่จะเป็น Gmail ใครเป็น Android นะ Android ก็จะใช้ Gmail นะครับนะ ของ Google นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ซึ่งเมลตัวนั้นแหละครับเป็นเมลที่ คุณทุกคนมีอยู่แล้วในเครื่องเอาเมลตัวนั้นแหละครับลงทะเบียนไปเพราะว่าเวลาคุณลืมรหัสผ่านคุณกดลืมรหัสผ่าน รหัสผ่านไปวิ่งเข้าไปที่เครื่องคุณเลย นะครับและอีเมลที่อยู่ในเครื่องคุณเนี่ยข้อดีมันคือคุณไม่ต้อง ไปจำ password ไง เนี่ยฮะมันไม่จำเป็นต้องมี password เพราะคุณมันมีแหละแต่มันไม่ต้องจำเพราะเครื่องมันจำให้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะคุณสามารถเข้าไปเช็คได้เลยนั่นคือสิ่งที่ง่ายที่สุด นะครับยกเว้นว่าอีเมลที่ ของเครื่องคุณเนี่ยคุณไปซื้อตาม เขาเรียกตาม shop นะตาม shop ตู้มือถือเงี้ย บางทีเขาสมัครอีเมลให้คุณเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสมัครอีเมลแบบไหน โอเคถ้าเป็นสมัครอีเมลของคุณเลยเฉพาะเครื่องคุณเลยคุณรู้คนเดียวไม่เป็นไรนะแต่บางทีตามตู้เนี่ยมันก็เอาอีเมลของมันเนี่ยมาให้คุณนะแล้วมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็วิ่งเข้าไปในอีเมลนั้นเหมือนกันเขาก็จะสามารถเข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ trick นะครับที่คุณจะต้องดูแลสิทธิประโยชน์ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในระบบของเราที่เป็นตัว เขาเรียกอะไรนะเรื่องของความปลอดภัย นะครับนะในสินทรัพย์ของคุณก็คืออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน นั่นเองนะครับนะนี่คือสิ่งนั้นเมื่อคุณได้รหัสสมาชิกเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเข้าไปแก้ นะครับ password พอแก้ password เสร็จเข้าไปเปลี่ยนอีเมล เพราะในเริ่มต้น upline คุณอาจจะใส่อีเมลของ upline ก่อน เพราะเผื่อมีอะไรผิดพลาดเนี่ย upline คุณสามารถที่จะไปเข้ามาช่วยเหลือคุณได้จริงไหม แต่เมื่อคุณได้รหัสผ่านอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับคุณเข้าไปแก้รหัสผ่านปึ้ง นะจากนั้นเข้าไปในระบบนะครับมันจะมีให้แก้ไขอีเมลด้วยนะครับคุณก็เอาอีเมลของคุณเนี่ย ใส่เข้าไป นะครับแทนตรงนั้นแก้ไขไป วันนี้ต่อไปคุณลืมรหัสผ่าน คุณก็ไม่ต้องไป นั่ง แต่ให้ใครมาคอยวุ่นวายกับคุณละคุณสามารถดูด้วยตัวเองได้เลย นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ จะทริคที่จะให้ทุกคนได้ นะครับ